นั่นได้หนูปั้นหนูบ่ได้เอาของเขายก
มาเพื่อนๆ อันมีไฟบ่ล่ะเฮ้ยมาตั้งใกล้แท้สายขาดซะล่ะ
เอ้าไฟว่ามันมีไฟอยู่ติ
มีนะนั่น
เออมีไฟตัวน่ะเฮาหามึงเอ้ย
เหยียบเข้าไปฮะงานเข้า แล้วคล้องไว้นี่เด้งอ่ะ
มาบดด้วยเดิมนี่แหละ
อืม
ครับปีเดิมอะไรของเพื่อน
ของใคร
รอยเพื่อนเอาถุงเท้า
อืมไป
ไม่มี ตอนนี้ละ
ถุงเท้าพื้นนี่
ไปไปเพื่อนๆมาเบิ่งโอ้มาเบิ่งเพิ่นลากแหกันทดสอบติ
ตาพายเพิ่งมาเหรอ
เทคเทค
ของเพิ่นก็ตาม
อืม
เดี๋ยว
คือบ่เอาแหมาลากมาแหมาหว่านพ่อ ฮะ คือบ่เอาแหมาหว่าน
หวานเริ่ม
โอ้บ่มีคนลากซอย บ่มีบ่มีคู่ซ้อม <laughs> บ่มีคู่ซ้อม มา เข้าวันที่สามแล้วนะคะเพื่อนๆคลองนี้เพิ่นก็ยังพากันลากแหถือกอยู่ ถือกเรื่อยๆเพราะว่าน้ำมันมาเรื่อยๆพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี้สะดุ้งฮอดบ่ได้ยกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำแรงลากบ่ได้ ตอนนี้ แต่ว่าเพิ่นยังลากแหได้อยู่นะคะลากแหยังได้ปกติ ปลาก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆ ปุ่น เพราะว่า น้ำมันมาเรื่อยพี่น้องจ๋านี่แต่ว่า รถกับบ่หลายคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องวัน วันที่แรกนะโอ้รถปานตลาดนัด แต่ว่าวันนี้รถเบาแล้วจ้ะเพื่อนๆไม่ค่อยมีรถแล้ว เดี๋ยวยายน้อยจะเดินไปดูตรงที่น้ำขาดก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าว่ามันเป็นจังไดปลาก็ยังโดดอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายน้อยก็จะออกไปยกสะดุ้งพุ่นละพี่น้องไปอยู่ ที่เดิมและหมายเดิมของยายน้อยแต่ไม่รู้ว่าจะถูกตัวหรือไม่ถูกตัว ตอนนี้ก็มาลุ้น ลุ้นเบิ่งน้ำเพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ย มาลากแห สามมือแล้วก็ยังได้คือเก่าพี่น้องปลามันขึ้นเรื่อยๆนะโอ้โอ้โอ้ โอ้น้ำแค่คอ
ตัดนอกเขา
อืมเขาลงเตา
นู่นเขากำลังลากมา
น้ำคืนบ่ได้บาท
โอ้
แดกสองอ่ะ
นะ ทีหลังเอาให้เต็มวังนี่เลย
ตกล่องน้ำ
นั่นล่ะหนูตื่นน่ะมองทันละ
ตกล่องตกล่องคลอง มันเป็นร่องน้ำไหล เรียบร้อยตกขี้เลนไปแล้ว
ไปที่เดี๋ยวก็หมอไปหน้าทีหลังเราไปที่หลังเขาก็เดี๋ยวไปตัดหน้าคนน้องคนนี้
เนี่ยหวานที่หวานตามหลังเขาก็ได้เนี่ยตามหลังกันไป <laughs> หมานไผ่หมานมันดอก
ไปทางไหน
เลิกทอดไฟหน่อย
ลึกลงไปเรื่อยแล้วเพราะน้ำมันอยู่ขึ้นสูงแล้ว แต่ปลาก็ยังถูกอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนั่นมีฮอตโตโดดป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลงไปคือกันแล้วพี่น้องไปอยู่ที่ ที่เดิมและหมายเดิมของยายน้อยแต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้ทำการเลยเบิ่ง ตรงนี้ลกๆเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้แปลนจ้างปางมา เละเบิด เละมากเลย
การละการละทำการเอานี่ก็ได้
ไม่ได้ใส่บูทมาตายห่าแล้วกูโอ้ยเละ เดี๋ยวเดินไปเบิ้งหมองน้ำขาด ใส่ไปบนรองเท้าเนี่ยถอดไว้นะ เดี๋ยวเดินไปดูที่น้ำขาดก่อนนะเพื่อนๆนี่แหละ หอดน้ำฤดูน้ำหลากรถก็จะมากอย่างนี้แหละพี่น้องจ๋า แต่นี่วันนี้รู้สึกเนอะรถน้อยนะวันแรกที่น้ำมาโหรถอย่างกับตลาดนัด เขาเอิ้นว่าเทศกาลปลาขึ้น เทศกาลปลาขึ้นก็จะประมาณนี้แหละ ปลาขึ้นกับปลาคอนในคนเยอะเป็นที่สุดเพื่อนๆเอ้ย นี่ตอนนี้ปลาคอนตรงนี้ก็เงียบแล้วค่ะเพื่อนๆเมื่อวานก่อนก็เยอะ สามสี่มื้อแล้วได้นี่เพิ่นเอาปลาขอนปลาขึ้นไง สี่วันแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่เรื่อยๆ อ้าวพอยายบ้วงเปลี่ยนแผนแล้วเหรอได้หลายบ่เนี่ย เมื่อวานยายปูเมื่อวานยายปูได้ไปหลายบ่
สี่ห้าโลนี่แหละ
โอ้ยขอยกเบิดมือได้หาโลนี่ละมั้ง
นกใส่นกคณะเก่าอ่ะ
ปุ่นน่ะเออ
ในพุ่น
แมน
ย้อยไงอ่ะ
แมนฮอดบ่ได้ซ้ำมื้อคืนนี่บ่ได้ฮอดบ่ได้ยก น้ำมา
น้ำแห้ง
ขยะก็เต็ม
อืม
เลยบ่ได้ฮอดปลา
มาเมื่อเช้านี่แล้วเบื้องน้ำมันสูงอยู่พี่ ไหลแห้งกว่านี้เลยเนี่ย
น้ำมันคือน้ำมันไหลแห้งขยะก็มาได้เมื่อคืนนี่
อืม
ได้หลายไปนี่เครื่องของ
ได้เก็บเครื่องของแล้ว
โอ้บาทเดียวอ่ะรอบเดียวอ่ะสองแห
หมดแล้ว หลายรอบแล้ว
ตี ตี นึกว่ารอบเดียวสองแหได้คือ โอ้ ไป มาเบิ่งน้ำเพิ่น แล้วเดินไปเบิ่งบนกันพี่ มันก็มาตั้งแคมป์ตั้งเคิมอยู่กันแล้วพี่น้องเลยนี่ รถเยอะมากเข้ามาข้างใน จังบ่รถคันนี้ อาญะบ่เนี่ยบ่อาญะคือมือแรกดอกพี่น้องเอ้ยมือแรกอาญะกว่านี้ วันนี้ปลาเริ่มห่างแล้ว แต่ก็ยังตัวใหญ่อยู่ ใส่ละ ปลาเริ่มห่างแล้วพี่น้อง เริ่มจะตัวน้อยน้อยตัวลงแล้ว เพราะเข้าวันที่สี่แล้วเนี่ย สี่วันเข้าไปแล้ว ถูกไหมตาเพชร ได้กี่ตัว สองตัว <laughs> ปลาเริ่มเบาแล้ว <laughs> สองตัว ปลาเริ่มเบาแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันสี่มือแล้วเนาะ มาเบิ่งแผลขาดพี่น้องจ้านี่ แผลที่มันขาดวันนั้นที่ทำให้น้ำในคลองนี่แห้งหมดเลย โอ้สิได้เอา สิได้เอาเรือขึ้นมาไว้น้ำมูก่อน เดินข้ามได้อยู่บ่ เดี๋ยวรถมาไว้นี่เอาเรือเข้ามาพี่ดีกว่าวะจะได้ไม่ต้องขึ้นเขาเดินไกล ป๊าดขย้อนมันขาขย้อนมันน้ำมันออกเท่าเดียวเบิดมันขาดกว้างเลยตัวเนี่ย ดึกบ่พ่อใหญ่ อ๋อตื้นอยู่แต่สำเนียงบ่ บ่เดี๋ยวมือไม่จะได้เอารถมาไว้นี่จะเอาเรือเอาเรือขึ้นมาทั้งพี่สนอก ไปพูดมันอ้อมนะ ไกล <laughs> โอ้ กล้องฉันคือเบลอ